สวัสดีค่ะไม้ใหญ่โตเฟอร์นิเจอร์ Bigtimber เช่นเคยเนาะวันนี้ก็มีโต๊ะกลมสวยๆนะคะอยากจะมารีวิวให้ทุกๆท่านได้ดูได้ชมกัน ก็ไม้ที่เห็นนี้นะคะจะเป็นไม้มะค่านะคะแล้วก็ top นะคะมีความหนาถึง5นิ้วกันเลยทีเดียวหนาไม่พอนะคะที่สำคัญเลยเนี่ยจะเป็นไม้แผ่นเดียวด้วยซึ่งไม้แผ่นเดียวแล้วเป็นโต๊ะกลมแบบนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะคะสมัยนี้อยากจะบอกเลยนะคะว่าโต๊ะตัวนี้เราทำเป็นสีเงาแล้วมีความสวยมากๆเลยนะคะเรามาดูเส้นผ่าศูนย์กลางของโต๊ะตัวนี้นะคะหน้าโต๊ะเส้นผ่าศูนย์กลางของโต๊ะจะกว้างอยู่ที่155 เซน เห็นไหมคะว่าไม่มีรอยต่อของไม้เลยแล้วก็ลายนี้จะเป็นลายธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้มีการตกแต่งลวดลายอะไรใดๆเลยนะคะเนื่องจากว่าเรามองแล้วว่าถ้าเรามีการตกแต่งลวดลายเพิ่มเติมเนี่ยมันอาจจะมีการผิดเพี้ยนสีผิดเพี้ยนไปเราอยากจะขายความเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็สีที่เห็นนี้จะเป็นสีเงา อยากได้ด้านเราทำด้านให้ได้นะคะ ต่อมาเรามาดูกันที่ความสูงของโต๊ะตัวนี้นะคะโต๊ะตัวนี้จะสูงอยู่ที่84 เซน ขาด้านล่างจะเป็นขากลึงกลมแบบนี้เนาะแล้วก็ ทำเป็นขาสี่ขาลักษณะนี้เลย ขอบโต๊ะอะไรใดๆคือเรียกว่างานเนียบมากเลยนะคะสำหรับโต๊ะตัวนี้เนาะเก็บได้ควรเก็บนะคะเพราะว่าเอาง่ายๆเลยว่าเหมือนเราซื้อเพชรเก็บไว้เลยก็ได้นะคะถ้าเราเล่นไม้เป็นไม้จำพวกนี้นะคะเรียกว่ายิ่งนานวันนะคะยิ่งมีมูลค่าเพิ่มนะคะเพราะไม้เดี๋ยวนี้ก็ยิ่งเป็นแผ่นเดียวด้วยก็ยิ่งหายากขึ้นในทุกๆวันเนาะเรียกว่า ซื้อไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับโต๊ะตัวนี้ และในกรณีที่ลูกค้านะคะ อยากทำโต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะอาหารก็สามารถทำได้นะคะแนะนำเลยก็คือจะหาเป็นกระจกกลมนะคะที่เป็นกระจกที่สามารถหมุนได้เนาะก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะมาชมสินค้าจริงที่หน้าร้านนะคะสามารถมาได้ที่ถนน347เส้นปทุมบางปะหันอยุธยาอยู่ที่อยุธยานี่เองนะคะหรือสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ 095-529-9426 ตามที่ขึ้นหน้าจอไว้ได้เลยนะคะรายละเอียดนะคะเรามีให้ใต้ description ข้างล่างนะคะสามารถคลิกดูได้เลยสำหรับวันนี้ทางร้านต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้มีคลิปต่อๆไปก็จะมารีวิวสินค้าให้ได้ดูเพิ่มเติมเนาะสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ